สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับ วันนี้เรื่องราวของเจาะใจเป็นธุรกิจ Startup ระดับพันล้านของเอเชียครับ ใครที่อยู่ในแวดวงการต่อสู้แวดวงมวย แวดวง MMA น่าจะรู้จักดีด้วยความภูมิใจของชาวเอเชียนะครับ นี่คือ ONE Championship และผมเชื่อว่าองค์กรนี้น่าจะมีผลงานที่ผ่านตา เพราะว่ามีการจัดการแข่งขันในประเทศไทยก็หลายครั้งมาแล้วนะครับ ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งก็เป็นคนไทยแล้วก็เคยเป็นแขกรับเชิญในรายการเจาะใจของเรา คุณชาตรีสิทธิยอดธง วันนี้องค์กรนี้ได้มีแรงบันดาลใจดีๆ ใหม่ๆ เกิดขึ้นอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไร เราจะคุยกับประธาน ONE Championship ประเทศไทยครับ คุณจิติณัฐ อัษฎามงคลครับ น้องปลายสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดู
สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับผม
หลังโควิดนี่หลังจากที่มันเบาบางลงนะ เป็นยังไงบ้างวงการนี้สามารถกลับมาจัดการแข่งขันอะไรได้ขนาดไหนยังไงครับ
ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันกระทบหนักมากสำหรับธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นการจัดกีฬา
อืม ใช่
นะครับมันเลยทำให้ ONE Championship เนี่ยแล้วก็ธุรกิจกีฬาอื่นต้องจัดเป็นก็เป็นระบบปิดไม่งั้นก็คือต้องจัดไม่ได้เลยแต่ก็ยังโชคดีที่ว่าตัวธุรกิจของ
ครับ
ONE Championship เนี่ยเราไม่ได้พึ่งพาการที่ว่าต้องมีเหมือนกับ stadium ต้องเข้าไปนั่งดูแต่ว่าเราเป็นการขายลิขสิทธิ์แบบนี้ไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำรายการที่เป็นระบบปิดซึ่งก็ยังได้เรียกว่าความสนุกความบันเทิงได้แทบไม่ต่างกับการดูแบบสด
ทุกคนต้องเข้าไปนั่งดูอ่า อืมแปลว่าจากปีที่แล้วถึงปีนี้มีการจัดการแข่งขันกันบ้างแล้ว
ในเชิงของเนื้อหา ยังมีการจัดกันต่ออย่างต่อเนื่อง
ก็คือทำเป็นบับเบิ้ลเลยทุกคนถูกควบคุม
ครับ ใช่ครับก็คือทำงาน work กับในของหน่วยงานรัฐบาลอย่างที่ตอนนี้คือเรา
ครับ
work กับรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยในการที่สร้างเหมือนกับเป็น bubble
ครับ
ขึ้นมาบินเอานักกีฬาเอาทีมงานเอาทุกอย่างมาเนี่ยแล้วก็ quarantine ทุกคน
อืม อืม
จบงานเสร็จปุ๊บ quarantine ครบสิบสี่วันค่อยส่งกลับ
อ่า
แล้วก็ตรวจตลอด
ย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับ ONE Championship หน่อยครับ คุณชาตรีได้เริ่มก่อตั้งตั้งแต่เมื่อกี่ปีสิบปีถึงไหมฮะ
ประมาณสิบปีแล้วครับ ONE Championship ตอนที่ก่อตั้งใหม่ๆเนี่ยเป็นเสมือนกับคล้ายๆสตาร์ทอัพ
สิบปี อืม
นะครับที่เป็นสตาร์ทอัพที่ต้องการจัดเป็นเหมือนกับโปรโมเตอร์ทางด้านของกีฬาศิลปะการต่อสู้
ครับ
เริ่มจากเนี่ยแบบเป็นเช่าเหมือนกับห้องเล็กๆอยู่ในสิงคโปร์นี่แหละแล้วก็จากตรงนั้นเนี่ยเป็นทีมที่มีแค่แค่ สองถึงสาม คนเนี่ยทุกวันนี้ด้วยกลยุทธ์ด้วยทักษะการบริหารด้วยการที่ว่าเราใช้สิ่งที่เราเหมือนกับเป็นสตาร์ทอัพ ดี เอ็น เอ ครับกับความเป็นเหมือนกับ Warrior Spirit ผสมกันเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็สร้างให้ธุรกิจตอนนี้การเรากลายเป็นเรียกได้ว่าเป็นสื่อกีฬาอันดับโลกเนี่ยตอนนี้เราอยู่ประมาณ rank ที่สี่และอันดับโลกในเชิงของยอดคนดูที่มาจากทุกๆแพลตฟอร์ม
ครับ คือถ้าเราจะมองจริงๆ MMA เป็นกีฬาตั้งต้นของของสิ่งที่
ของวัน
ONE Championship เกิดขึ้น ซึ่งใน MMA อ่ะปฏิเสธไม่ได้เลยคุณต้องมีทักษะมวยไทย ไม่เช่นนั้นไม่สามารถไต่อันดับขึ้นไปอยู่ในลำดับสูงๆได้
ใช่ครับ
และนี่ก็คือ เขาเรียกอะไรสมบัติของชาติที่คนไทยควรจะได้มีโอกาสใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เผยแพร่ได้สูงสุด มีวัฒนธรรมหรือมี ดี เอ็น เอ อะไรของ ONE Championship ที่แตกต่างจากองค์กรอื่นประเภทเดียวกันบ้างครับ
คือถ้าคนมองดู ONE Championship ผิวเผินเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่คือแบบเป็นเหมือนกับโปรโมเตอร์มวยหรือเปล่าจัดรายการมวย
อ่ะคุณก็แค่โปรโมเตอร์จัดมวยเปล่า
ใช่แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างและทุกวันนี้เป็นกุญแจสำคัญที่ทำไมเราถึงประสบความสำเร็จมหาศาลในเชิงของการเติบโตของทั้งยอดคนดูด้วยในเชิงของ partner ต่างๆด้วยเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ONE Championship เนี่ยเราไม่ได้ให้คุณค่าแก่แค่ มิติของกีฬาการต่อสู้เพียงอย่างเดียวก็คือไม่ได้ขายเพียงแค่เรื่องของความรุนแรงหรือ fight ที่สนุกดุเดือดเพียงอย่างเดียวแต่
อืม
ONE Championship เนี่ยพยายามเอาสิ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับ core value ของ Asian Spirit นะครับที่เป็นแบบเหมือนหัวใจของความเป็นเอเชียหัวใจของความเป็นไทย
อืม อืม
ตรงนี้ใส่เข้าไปด้วยเช่นเอ้ยเราต้องขายนักกีฬาที่มีมิติในเรื่องของ background เรื่องราว story ที่เขาสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับสังคมได้บ้างเราไม่ได้มองนักกีฬาเป็นนักสู้เพื่อขึ้นไป
อ่า
entertain คนแต่นักกีฬาที่ดีคุณจะต้องเป็นฮีโร่ที่ไป
อ่า
inspire หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกได้ด้วยและสิ่งต่างๆเหล่านี้มันถูกสะท้อนออกมาในสื่อต่างๆที่เราทำจะน้อยมากที่เราจะเหมือนกับไปไฮไลท์เช่นแบบสมมติแบบมีคนโดนน็อกแล้วแบบกำลังเลือดสาดเนี่ยแล้วแบบจะกล้องไปจับเพื่อ
อ่า อ่า อ่าไปถ่ายแผลเยอะๆไม่ไม่เราไม่ได้แบบ
เพื่อเหมือนกับว่าให้เรียกเรตติ้งเราจะแบบตัดภาพออกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไปโฟกัสกับคนที่ชนะเพื่อให้ scene มันดูเหมือนกับว่ามีความเหมือนกับว่า positive หน่อย
ครับ
พวก detail ต่างๆเหล่านี้ทำให้ ONE Championship เนี่ยเราเป็นเสมือนกับคอนเทนต์กีฬาการต่อสู้ที่มีความเรียกว่า friendly กับ Family มากก็คือคนทุกเพศทุกวัยสามารถดูได้
อืมคือดูได้ทั้งครอบครัว เมื่อ ONE Championship กำเนิดขึ้นในลักษณะของเป็นตัวแทนของเอเชียในการจัดการแข่งขันแบบนี้ ก็เกิด ONE Championship ประเทศไทย
ใช่ครับ
อันนี้กี่ปีครับ
ประมาณน่าจะหกปี
ประมาณหกปี
ได้แล้วครับ
ก่อนหน้านี้ด้วยความตั้งใจแบบไหนยังไงครับ
ห้าถึงหกปี จริงๆ ONE Championship ในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าคุณชาตรีเนี่ยเขาเป็นคนไทย
อืม
นะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาเป็นถึงแม้จะเป็นไทยญี่ปุ่นครึ่งหนึ่งแต่ว่าหัวใจ
แล้วเป็นศิษย์มวยไทยด้วย
แล้วก็ใช่ครับทุกวันนี้เขาบอกเลยว่าสิ่งที่เขาได้ จากมวยไทยเนี่ยทำให้เขาสามารถสร้างธุรกิจระดับ billion ดอลลาร์หรือระดับหมื่นล้าน
อืม
บาทเนี่ยได้ในทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าสปิริตของสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากสมัยที่เขาเคยตกต่ำที่สุดแล้วมวยไทยเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องมือที่สร้างจิตวิญญาณความเป็นนักรบทำให้เขารู้จักความไม่ยอมแพ้เรื่องของความอดทนต่างๆเนี่ยซึ่งเอาเขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาใช้ในการบริหารคนบริหารองค์กรในการสร้างแบรนด์ ONE Championship แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่เขาถ่ายทอด value ต่างๆเหล่านี้ไปสู่นักกีฬาไปสู่ผู้บริหาร generation ต่อๆไปของ ONE Championship ด้วย
เห็นบอกมีความพยายามตั้งใจอันนี้คุณปลายเคยเคยคุยกับผมไว้ตั้งตั้งก่อนหน้านี้เมื่อมาทำเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยอยากจะสร้างระดับมาตรฐานของอาชีพมวยว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้ลำบากขัดสนอย่างเดียวหรือต้องต้องเอาเอาเลือดตัวเองเข้าไปแลกเพื่อให้อยู่ได้มันควรจะเป็นอาชีพที่เป็นนักกีฬาเหมือนนักกีฬาอาชีพทุกอาชีพนักกอล์ฟนักอะไรอย่างนั้นดูจะมีความมั่นคงดูจะมีความมีความสุขที่จะทำอาชีพนั้น
ถ้าเราดูใน อุตสาหกรรมกีฬาที่เรียกได้ว่าเหมือนกับไปสู่ mass มาก ๆถ้าอย่างสมมติเรานึกถึงมวยสากลเนี่ยนึกถึงอย่างเช่นโมฮัมหมัดอาลี
อืม อ่า
เขาคือนักสู้ที่ผันตัวเองไปสู่การเป็น star และเป็นฮีโร่ ในอย่างบาสเกตบอลเรามีอย่างคุณไมเคิลจอร์แดน ในฟุตบอลเราจะมีอย่างเช่นแบบคุณเดวิดเบคแฮมอย่างเงี้ยเป็นต้นคือเขาไม่ได้เป็นแค่นักกีฬาแล้ว แต่เขาสามารถเป็นไอคอน
อ่า
ของ pop culture ของสังคมที่มีมิติมากกว่าแค่ในมุมการเป็นนักกีฬาได้ ONE Championship เช่นเดียวกันครับ
อืม
เราต้องการที่จะสร้างให้นักกีฬาสายศิลปะการต่อสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างนักกีฬามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งเนี่ยให้เขาเป็นมากกว่าแค่ต้องเหมือนกับใช้กำปั้นตัวเองในการหาเลี้ยงชีพไปวันๆอ่ะเฮ้ยแต่คุณสามารถที่จะสู้บนเวทีที่มันแบบมี production ระดับ world class ที่สามารถไปได้ทั่วโลกอ่ะแล้วก็ความสำเร็จแล้วก็พลังของเขาเนี่ยสามารถถูกถ่ายทอดให้ผู้ชมระดับพันล้านทั่วโลกได้เนี่ยถ้าเราทำได้แบบนี้โอกาสที่นักสู้คนนั้นอ่ะจะมีโอกาสในการพัฒนาจากเพียงแค่ fighter ไปเป็น star เนี่ยที่เขาสามารถที่จะหาเลี้ยงชีพตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องแค่เอาเลือดหรือกำปั้นตัวเองเนี่ยแลกเพียงอย่างเดียว
วาระใหม่ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับจริงคุณปลายบอกว่าจริง ๆ แล้วนี่เป็น รายการโทรทัศน์ที่มีอายุยาวนานกว่า สิบ ปีแล้ว
อ่าใช่ครับ
และเป็นที่นิยมมากในในต่างประเทศก่อน ก่อนเรา
ONE Championship เนี่ยเราพัฒนาจากการเป็น sport promoter เนอะผันตัวเองเนี่ยไปสู่การเป็น
ครับ
Entertainment Property
อืม
อย่างหนึ่งคือเรามองว่าฐานของ fan base ของ ONE Championship เนี่ยมันแข็งแรงมาก
ครับ
แล้วมันสามารถที่จะพัฒนาออกมาเป็นคอนเทนต์เป็น Product ชนิดอื่นๆ ตรงนี้ได้จึงเกิดเป็นโปรเจกต์ที่ว่าเรา work กับทางเจ้าของลิขสิทธิ์ของรายการ The Apprentice นะครับคือทาง เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยซึ่งเป็น The Apprentice เนี่ยเป็นรายการ Business Reality ที่เรียกว่าน่าจะเก่าแก่ที่สุดในโลกต้นมาก่อน
ถ้านึกไม่ออกให้นึกภาพคุณอดีตประธานาธิบดี
<laughs> อ่าโดน
ดังมาจากรายการนี้
ก็เรียกได้ว่ารายการนี้แจ้งเกิดเขาเลยก็ว่าได้ครับ
เมื่อหลายปีก่อน ใช่ไหม
ใช่ครับ
แกถูกไล่ออก you are fired
<laughs> You are fired นั่นคือ
เป็นประโยคเด็ดของเขาเลย
ใช่ แล้วคนอาจจะแบบจำจำนั้นได้แบบแม่นแต่จริงๆ รายการ The Apprentice เนี่ยเป็นรายการที่มีเวอร์ชั่นเกิดขึ้นทั้งในอเมริกามาแล้ว ในประเทศอังกฤษมาแล้วแล้วจริงๆก็เคยมาในภูมิภาคเอเชียครั้งหนึ่ง
อ๋อเหรอฮะ
นะครับโดยการมีทางคุณโทนี่ฟันเดสที่เป็น ซี อี โอ Air Asia เนี่ยเข้ามาเป็น host ของรายการ
ครับ อ๋อ
สาเหตุที่ ONE Championship เนี่ยเราติดต่อกับรายการนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเออมันไม่ได้เป็นการแค่เอา The Apprentice มาถ่ายทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นเอเชียครั้งที่ สอง แต่มันคือการที่ว่าเฮ้ยเรา collab กับตัวเจ้าของ format ในการ create format ใหม่ของรายการโดยเอา
อ๋อแปลว่ากลไกของมันมีการเปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลงครับ มีการเอาความเป็น ONE Championship กับสิ่งที่เรียกเป็น Bible of Success ของ ONE Championship หรือสูตรที่เรียกได้ว่าคุณชาตรีสิทธิยอดธงเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนกับ
อ่า
Warrior ซี อี โอ แล้วก็สร้างธุรกิจสตาร์ทอัพ
อืม
ระดับหมื่นล้านได้เนี่ยเอาโน้ตฮาวตัวนี้มาผสมผสานกับ format กับ branding ที่แข็งแรงอยู่แล้วของ The Apprentice เนี่ยแล้วสร้างขึ้นมาเป็น The Apprentice ONE Championship Edition ครับ The Apprentice One Championship Edition เป็นรายการ Business Reality ที่จะมีทั้งเรื่องของการทำโปรเจกต์ทางธุรกิจ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพของความเป็นผู้นำโดยการใช้กลไกของกีฬากับศิลปะการต่อสู้เนี่ยเข้ามา train แล้วก็บ่มเพาะคนกีฬากับความท้าทายทางกายภาพอ่ะมันจะบีบบังคับให้คนน่ะแสดงธาตุแท้ออกมาว่าเช่นเอ้ยเวลาคุณถูกกดดันที่สุดในทางกายภาพอ่ะ
อืม อืม
คุณยอมแพ้คุณลุกขึ้นสู้
คุณจะแสดงธาตุแท้ออกมา
คุณ ใช่แล้วธาตุแท้นี่แหละมันคือหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณลักษณะที่ทำให้เราสามารถ analyze วิเคราะห์ได้ว่าคนคนนั้นน่ะมีความเป็นผู้นำมากน้อยแค่ไหนที่จะสามารถนำพาตัวเองในยุคธุรกิจของสตาร์ทอัพที่มันต้องมีทั้งเรื่องของแบบนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ ความไม่ยอมแพ้แล้วก็การเหมือนกับเรียกว่าประยุกต์เอาโดยโดยที่แบบไม่มี resource เยอะแต่ต้องใช้ในเรื่องของแบบมันสมองแล้วก็ความสามารถต่างๆเนี่ยอย่างเต็มที่ซึ่ง culture หรือวัฒนธรรมการทำธุรกิจแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อแบบ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วแต่ว่า
อืม
The Apprentice One Championship Edition เนี่ยเราเอาสิ่งที่เรียกว่ามันเป็น modern ของเรียกสิ่งที่ว่า ดี เอ็น เอ ของธุรกิจสตาร์ทอัพ
ของ ONE Championship เลยแหละ
ใช่ที่เป็นของ One Championship แล้วก็เอาสูตรของการสร้างผู้บริหารโดยการใช้หลักเอาหลักของกีฬา แล้วก็การใช้บททดสอบทางกายภาพเนี่ยเข้ามาผสมผสานกัน เพื่อทำให้รายการเนี้ยมันสนุกทั้งในเรื่องของแบบเชือดเฉือนกันแบบด้วยความคิดแต่ในเดียวกันก็มี physical activity ที่มันก็มีความ action oriented มาก
หลักขับเคลื่อนของมันก็คือ ซี อี โอ หรือ host เนี่ยก็คือคุณชาตรีเองเลยตัวเองลงเองเลย
คุณชาตรีเลยครับ <laughs> เป็น host ถ้าจินตนาการก็
ใช่ไหม แล้วแล้วคนที่เขาจะคัดเลือกมาก็คือผู้ที่จะมาทำงานร่วมกับเขา
ใช่ครับจึง
มาเป็นมือขวา
เหมือนกับถึง
ถูกไหมเหมือนเหมือนรับสมัครงาน
เหมือนเหมือนรับสมัครการที่จะมาเป็นเหมือนกับ executive trainee ที่จะทำงานใกล้ชิดกับทางคุณชาตรีแล้วก็เรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าเป็น
อืม อืม
best practice ของเขา
เป็นเวลา
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
ใช่ครับ
คัดเลือกผู้คนจากทั่วทั้งโลกอันนี้ทั้งโลกไหมหรือเอเชียอย่างเดียว
ทั่วโลกครับเป็นนี่เป็นครั้งแรกด้วยที่รายการ The Apprentice เนี่ยทำการแข่งขันแบบที่ใช้ผู้เข้าแข่งขันจากทั่วโลกเลย
สิบหกคนจากทั่วโลกเข้าไปอยู่ในรายการแล้วก็ผ่านการแข่งขันทั้งหมดกี่ตอน
ก็ สิบสาม ตอน
สิบสามตอนตอนสุดท้ายจึงจะได้รู้ว่าคนเดียวที่จะไปทำงานกับคุณชาตรีที่ผ่านด่านทั้งหมดได้ <laughs> จะเป็นใครเห็นบอกเงินรางวัลก็ยิ่งใหญ่ด้วยนะ
ใช่ครับ ก็ใช่ครับ ก็มีเงินรางวัลเป็นมูลค่ากว่า สองแสนห้าหมื่น เหรียญ ถ้าเป็น
เท่าไหร่อ่ะ
เกือบเกือบแปดล้านบาท เจ็ดล้านกว่าบาท
โอ้โห
โดยประมาณ
ข่าวดีของเรื่องนี้อย่างหนึ่งก็คือในสิบหกคนที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วทั้งโลกมีคนไทยอยู่ในนั้นหนึ่งท่านผลเป็นไงแน่นอนเราแจ้งไม่ได้
<laughs> อย่าพึ่งครับ
แต่เนื่องจากถ่ายเสร็จแล้วเราจึงได้ตัวมา
ใช่ครับ
ไม่เราไม่ต้องรู้ผลเรายังไม่รู้อะไรเลยแต่ผมก็ภาวนาขอให้คนไทย
<laughs>
ถ้าชนะได้ก็ยิ่งดีหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นและเธอคนนี้ มาอยู่ในรายการของเราวันนี้แล้วนะครับ ขอต้อนรับคุณเทียร่าหรือคุณณัฐฐาชนกมลวัฒนาวิทย์ครับ
ฉันชื่อเทียร่ากมลวัฒนาวิทย์จากกรุงเทพประเทศไทย ฉันทุ่มเต็มร้อยกับทุกอย่างที่ฉันทำ และฉันคิดว่าฉันเอาชนะได้แน่นอน
สวัสดีค่ะคุณสัญญา สวัสดีค่ะคุณปลาย
โอเค คุณเทียร่าชื่อเล่นจริงๆชื่อแยม
ใช่ชื่อเล่นไทยชื่อแยมค่ะ
คุณแยมแนะนำก่อนเรียนที่ไหนอะไรทำงานอะไรครับ
คือตอนนี้แยมทำงานเป็นนักข่าวโปรดิวเซอร์และพิธีกรอิสระค่ะ
อืม
แล้วแยมทำทั้งบทความเขียนพอดแคสต์แล้วก็วิดีโอ
อืม
เมื่อก่อนแยมเคยเป็นรองบกอยู่ที่สำนักข่าวโคโคนัทแล้วตอน
ในไทยใช่ไหมนี่ที่พูดนี่ในไทย
ในไทยค่ะใช่ สอง ปีที่แล้วตอนที่แยมอยู่โคโคนัทเราก็ชนะเออรางวัลข่าวดีเด่นจาก Asian Academy Creative Awards เรื่องข่าวเกาะล้านแล้วปัญหาขยะพลาสติกในเมืองไทยอะค่ะ
ครับ ครับ อืม
แล้วปัจจุบันเราก็ออกมาทำงานอิสระ ร่วมงานกับสำนักข่าวต่างชาติ แล้วก็สำนักข่าวภาษาอังกฤษที่อยู่เมืองไทย
อืม
อย่างเช่น
อืม
Vice Sky News Al Jazeera แล้วก็
อืม
New Narrative ค่ะ
อ่าเป็นนักกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหม
ชอบเล่นกีฬาทุกอย่างเลย เราเป็นคนบ้าฟิตเนสมาก แยมชอบเล่นมวยอยู่แล้วอะค่ะ ซ้อมมวยเป็นประจำ
ฮะ ฮะได้ข่าวรายการเนี้ย เมื่อไหร่ยังไงครับ
คือ มีคนส่งโปสเตอร์มาให้อะค่ะ ว่าเออ The Apprentice เขาตอนนี้เขากำลังรับสมัครอยู่ แล้วก็น่าสนใจนะ
อืม
เพราะเราก็เคยดูรายการนี้ของ ยู เค ของอังกฤษมา
อังกฤษ
ก็เลยสมัครเข้าไปอะค่ะ
ในในในโปสเตอร์มันบอกไหมว่ามันจะมีเกี่ยวกับกีฬาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะมันไม่เหมือนรายการดั้งเดิม่แล้ว
ตอนแรก ใช พอเราไปรู้เข้าว่าเออจะมีจะมีกีฬาด้วยนะ จะมีศิลปะการต่อสู้ เราก็ยิ่งตื่นเต้น เรายิ่งอยากไปแข่ง เพราะว่าเราก็ชอบดู MMA อยู่แล้วอะค่ะ แล้วเราค่อนข้างมั่นใจในสมรรถภาพทางกายของเรา เราก็เลยคิดว่า
สายบูสายบู
น่าจะสู้เขาได้ใช่
<laughs> ทางรายการเขาคัดเลือกแบบไหนครับ
ก็สัมภาษณ์หลายเดือนมากเลยอะค่ะ ประมาณ หก เดือน พอได้ข่าวว่าได้ เขาก็บอกโอเค อีกสองอาทิตย์ไปสิงคโปร์เลยนะ
บรรยากาศเป็นอย่างที่คุณปลายเล่าไหมว่ามันกำลังถูกนำเอาเอาเอาหลักการหรือวิธีคิดของ ONE Championship ที่อยู่ในตัวคุณชาตรีทั้งหมดลงไปอยู่ในการแข่งขัน
ใช่ค่ะ เป็นอย่างเป็นอย่างนั้นเลย
ลอง
แต่ว่าอยากบอกว่าคือเราคิดว่ามันต้องยากอยู่แล้ว แต่พอไปจริง ๆ นะ
โหดกว่าที่คิดอีกเหรอ
โหดกว่าที่คิดอีกอะค่ะ เพราะว่าพวกร่างกายเนี่ย
เดี๋ยวนิดนึงนะสิบหกคน
ใช่
มีกี่ชาติเท่าที่คุณจำได้
มีไทย มีอเมริกามีรัสเซีย
อ่า
มีนิวซีแลนด์
สิงคโปร์ด้วยมีอเมริกาใต้
เยอรมันจีนโอ้
อเมริกาใต้ด้วยใช่
เยอรมันด้วย
อเมริกาใต้
คือมีทั่วมุมของโลกแยมก็ไม่เคยเห็นเรียลิตี้โชว์หรือรายการอะไรที่แบบสากลขนาดนี้ค่ะ
เออนะส่วนมากถ้าอเมริกาก็อเมริกา
ใช่ ใช
ยุโรปก็ยุโรป
่ เอเชียก็เอเชีย
เอเชียก็เอเชียแต่อันนี้เกือบครบหมดเลยทั่วทั้งโลกแปลว่าเขาถูกตั้งใจว่าเฉพาะโปรแกรมนี้ฉายทั่วโลกถูกไหม
ใช่
ใช่ครับ เขาต้องการทำให้โปรแกรมนี้มันเป็นเหมือนกับ global format
แล้ว background ของผู้คนเท่าที่คุณจำพอจำได้นะครับคุณคุณน่าจะเป็นแบบผู้สื่อข่าว
จริง ค่ะ ใช่
แต่คราวนี้เขาต้องการผู้ที่ไปทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
เราน่าจะเสียเปรียบข้อนี้ไหม
คนอื่นก็ทำด้านธุรกิจมาส่วนใหญ่ บางคนก็เป็นเจ้าของกิจการก็มีบัญชีก็มี
อืม
มีคนนึงเป็นครูสอนยิม
อ่า
อันนี้ก็
อ่า
ฉีกแนวมานิดนึง
instructor
แล้วก็ส่วนใหญ่จะ
อ่า
มาทางด้านธุรกิจนะคะ
ผมแยกเป็นสองฝั่งแล้วกันเพื่อให้เข้าใจง่ายฝั่งที่เกี่ยวกับกีฬา
ค่ะ
ฝั่งที่เกี่ยวกับธุรกิจเขาทำการแข่งขันยังไงครับเอาฝั่งธุรกิจก่อน
โหฝั่งธุรกิจก็ โหดมาก เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยโควิดด้วยอะค่ะ คือเวอร์ชันอื่นๆ ก็อาจจะเข้าไปหาบุคคลผู้คนได้มากขึ้นได้ได้ได้ขายของโดยตรง
อืม
ได้ดีไซน์ของ
หมายถึงว่าในรายการเนี่ยจัดให้คุณไปขายของแล้วไปเจอกับองค์กรอื่นโดยตรงเลยจะขายเขายังไงจะทำยังไง
ใช่ ใช่ ในเวอร์ชันอื่นๆนะคะ แต่เวอร์ชันเราอาจจะเป็นเพราะว่ามีโควิดจำกัดนิดนึง
อ่า จำกัดอยู่อืม
เราก็เลยโหโจทย์ธุรกิจนี่ ครอบคลุมทั้งองค์กรจริงๆ มีต้องคิดเรื่องแต่ละโจทย์ต้องคิดเรื่องบัญชี เรื่อง marketing เรื่องเจรจา เรื่อง presentation คือ detail
แบ่งทีมไหมหรือว่าเดี่ยวๆเลย
สองทีมค่ะ เขาแบ่งเป็น สอง ทีมตั้งแต่ตอนแรกเสมอ
เสมออ๋อ
แล้วคือ
อ่า
detail เยอะมาก แล้วโจทย์พวกนี้นะคือ ในชีวิตจริงคงใช้เวลาเป็นเดือนๆกว่าจะทำเสร็จ แต่เขาให้เวลาใช
สมมุติงานชิ้นนี้ต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนในรายการให้คุณใช้เวลาเท่าไหร่
่ วันครึ่งค่ะ
แปลว่าในแปดคนต้องรีดออกมาเลยว่าใครทำอะไรได้
ใช่ใช่แล้วต้องแบบ
ทีมละแปด
ต้องมีหัวหน้าเราต้องแบ่งงานกันแบบเคลียร์เลยต้องเจรจากัน แล้วมันก็ยากนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่เคยเจอคนพวกนี้มาก่อน เราต้องเรียนรู้การทำงานด้วยกันแล้วอยากบอกว่าเหนื่อยมากคือได้นอนน้อยมาก
ครับ ครับ
เขาอยากให้รายการนี้เป็นรายการที่ยากที่สุดที่ในประวัติศาสตร์ของ Apprentice
คือเขาตรวจแล้วตั้งแต่ที่ทำมาสิบกว่าปีมีอะไรบ้าง
<laughs> ใช่
แล้วอันนี้จะต้องเอาให้ยากที่สุด
ใช่ คือทุกทุกตอนต้องมีโจทย์ธุรกิจ แล้วก็โจทย์กีฬาด้วยโอ้โจทย์กีฬาก็
เดี๋ยวนะเอาโจทย์ธุรกิจก่อน
ได้
ถ่ายทำทั้งหมดกี่วัน
แต่ละตอนประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งต่อหนึ่งตอนสิบสามตอนคุณอยู่เป็นเดือนหลายเดือนเลยนะ
ใช่ ใช่ พูดได้เลยว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบกดดันที่สุดในชีวิตเลยก็ได้อะค่ะ เพราะว่ามันบีบมากๆ
เหรอฮะ
มันแบบแล้ว
อ๋อแต่เรียลิตี้เนาะ
ใช่
ต้องมีร้องไห้ รักโลภโกรธหลงต้องมีอ่ะใช่ไหม
โอ้โห ดราม่าครบมากค่ะ <laughs> มีทุกอารมณ์ มีร้องไห้มี
มีทุกอารมณ์ มีร้องไห้มีทะเลาะกัน
มีอยู่แล้ว ถือว่าแบบโชคดีที่ได้เจอคนที่สนิทกัน เพราะว่าอาจจะเป็นแบบ เหมือนอยู่อยู่อยู่ในสถานการณ์ที่กดดันกดดันทุกคน
ฝั่งธุรกิจ moment ที่คุณเจอที่คุณรู้สึกว่ากดดันที่สุดเท่าที่พอจำได้นึกปิ้งขึ้นมาลองเล่าสั้นๆ
อะไรที่กดดันที่สุดก็คือแบบ เรื่องเวลาค่ะ คือจำได้เลยบางครั้งนะเราแบบนั่งอยู่ตรงโต๊ะประชุมเนี่ยตอนตีสี่แล้วอะคือ presentation ยังไม่เสร็จเลย presentation ยังไม่ได้เขียนเลย
ก็พูดง่ายๆมาเจอครูการบ้านยังไม่ได้ทำ
ใช่ แล้วคืออีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเราต้อง
ยังไม่เสร็จ
present แล้วแล้วเราไม่ได้ present แบบกันเองนะ เรา present ต่อหน้าคุณชาตรีลูกมือขวาของเขาคุณนาฮาริก้า แล้วก็จะมี ซี อี โอ ที่แบบเป็นนักธุรกิจพันล้านหมื่นล้านมาเป็นที่ปรึกษาคือมันกดดันมากอะคือถ้าเราทำอะไร
อืม
ถ้าเราพูดผิด ถ้าเราไม่พร้อม ถ้าเราไม่ลง detail นะ เราโดนใส่เละเลย
แล้วคุณชาตรีถนอมน้ำใจไหมถ้าเราทำไม่ดี
มาก <laughs> คุณชาตรีเป็นคนเอาจริงเอาจังมาก เป็นคนพูดตรงไปตรงมา แล้วเป็นคนทุ่มเทอะค่ะ เขาเป็นคนดุ <laughs> พูดตรงๆดุ
อ่าอ่าในภาคนี้ก็ยังต้องรักษาไอ้คุณถูกไล่ออกมันยังต้องมีอยู่ไหม
ก็มีแต่ว่าแค่ไม่ได้ใช้คำว่าแบบ you are fired แบบ ในเวอร์ชันเก่าๆเพราะนั้นมันมันแบบมันไม่ได้เป็น character
เก่าไปแล้ว
อ่ามันเก่าไปแล้ว
ของแบบ
เขาก็มีวิธีไล่ออกของเขาเอง
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ที่ที่ใช่
แล้วแต่ ใครเป็นคนไล่ออกคุณชาตรี
คุณชาตรีค่ะ
โอเคผมก็ภาวนาแค่ว่าคุณจะได้อยู่นานๆนะผมผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างฝั่งกีฬาล่ะครับผมยังไม่เข้าใจว่าเออเอาคนที่เก่งธุรกิจมาแล้วเขาซ่อนอะไรอยู่ทำไมต้องมีฝั่งกีฬาเขาเขาให้คุณทำอะไรบ้างครับฝั่งกีฬา
โห ฝั่งกีฬายากมากโหดทุกโจทย์
แบ่งสองทีมเหมือนกันไหม
แบ่งสองทีมเป็นทีมเดียวกันนะคะก็ก็ทำงานกับทีมไปเลย
อ่าทีมธุรกิจกับทีมกีฬาก็ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันใช่แล้วคือโหแต่ละโจทย์นี่บางครั้งเขาให้นักกีฬาที่เป็นมืออาชีพมาเป็นที่ปรึกษาค่ะบางโจทย์นะนักกีฬายังแทบทำไม่ได้เลยจริง
ครับ ครับ ส่วนที่ปรึกษาก็ทำไม่ได้
ใช่ที่ปรึกษาที่แบบเป็นนักกีฬา top top อันดับโลกเขายังทำไม่ได้เลย
เช่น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 สักหน่อยนะ
เราคิดในใจแบบ มีโจทย์โจทย์หนึ่งนะที่ยังยากมากๆคือทีมงานพาขึ้นไปบนสะพานที่สูงเป็นสิบสิบชั้นนะคะแล้วเขาก็ให้ผูกเชือกบนเอวแล้วก็ค่อยๆดิ่งลงมาไปโหนเชือกแล้วก็ไปไต่เชือกที่แบบห้อยอยู่กลางอากาศ
คือ อ๋ออ๋อลงมาด้วย harness แล้วโรยตัวลงมา
ใช่แล้วคือเชือกเนี้ย
ไปหาเชือกแล้วปีนกลับขึ้นไปอีก
ใช่แล้วมันก็เป็นเชือกที่แบบแกว่งอยู่กลางอากาศคือแบบมันไม่มีอะไรยึดเลยอะค่ะมันแกว่งอยู่กลางอากาศจริงๆแล้วคือแบบตอนปีนขึ้นไปนะแบบ
อ่า อ่า
เจ็บก็เจ็บบวมนะคือแบบช้ำทั้งแขนช้ำทั้งขา
ถ้าผมจบชีวิตเลยเพราะผมกลัวความสูง
เราก็กลัวความสูงเรากลัวมากคือเราสั่น
อ๋อเหรอ แล้วคุณทำไงอ่ะ
เรากลัวมากๆอะคือแบบเราแบบจะร้องไห้ตอนที่เราขึ้นไป
ใช่แล้วมันบังคับการสั่นไม่ได้คนที่กลัวความสูง่เนี่ยทั้งแขนทั้งขามันจะสั่นแล้วหยุดการสั่นนั้นไม่ได้ด้วย
ใช เราสั่นตลอดเลยอะค่ะแล้วคือแบบเราจะร้องไห้อะแต่ยังไงเราคือแบบพอมองขึ้นไปก็มีนักกีฬามาเชียร์มีเพื่อนมาเชียร์เราก็เหมือนแบบเรายอมแพ้ไม่ได้คือถ้าเรายอมแพ้นะทีมก็แพ้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เออ ทีมแพ้อ๋อ
โหขนาดนักกีฬายังบอกเลยว่าแบบไม่รู้นะว่าทุกคนจะทำได้หรือเปล่ามันยากจริงๆนะก็ให้กำลังใจเราคือแบบคือเราอยากจะทำให้ได้ยิ่งเขาบอกว่าเราอาจจะทำไม่ได้เรายิ่งแบบเราต้องทำให้ได้
อ่า ไอความเป็น extreme ของกีฬาที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการทำธุรกิจความความความซ่อนอยู่ของมันคืออะไรครับ
จริงๆต้องบอกว่ากีฬาเนี่ยหรือการเอาคนคนหนึ่งเนี่ยไปเจอกับความท้าทายทางกายภาพบางอย่างที่มันจะบีบเค้นแล้วก็เอาตัวเองออกจาก
อืมอืม
comfort zone
ครับ
ถ้ามันเนี่ยมันช่วยเผยธาตุแท้ของมนุษย์
อืม
ว่าคนคนนั้นเนี่ย มีหัวใจความเป็นนักสู้มากน้อยแค่ไหน คุณจะยอมแพ้ คุณจะสู้ต่อ คุณจะโทษคนอื่น คุณจะเอาตัวรอดคนเดียว หรือคุณจะ
อ๋อ
พยายามยกคนอื่นขึ้นมาเพื่อ success หรือแบบพร้อมกับคุณ
อ่า
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรียกว่า คุณลักษณะที่ดีที่ คนทำธุรกิจ คนใช้ชีวิตหรือนักผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเราเชื่อว่า ใครก็ตามน่ะที่ เล่นกีฬามีกีฬาอยู่ในหัวใจ หรือแม้แต่แบบฝึกศิลปะการต่อสู้เนี่ยมักจะมีคุณลักษณะบางอย่างเนี่ยที่ทำให้คนคนนั้นน่ะเป็นมนุษย์ที่เข้มแข็งขึ้นมีความเป็นผู้นำที่ดีขึ้นได้
อ่า อ่า
อืมรู้สึกได้แบบท้าทายตัวเองแล้วแบบผลักตัวเองพ้น
อ๋อ
limit ที่
อ่าอ่า
เราคิดว่าเรามีอยู่อะค่ะ
ฉันทำไม่ได้หรอกอันนี้ฉันทำไม่ได้หรอกมันถูกข้ามสิ่งนั้นไปแล้ว
ใช่ ใช่คือเราคือทุกอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่าต้องทำให้ได้อะค่ะเขาคือแบบได้พิสูจน์ตัวเองจริงๆ
อ่า ถ้าเราลองมาไล่ว่าคุณได้อะไรจากการแข่งขันอันนี้ยังไม่นับว่าผลเป็นยังไงนะ
ค่ะ
สิ่งที่คุณแยมรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปแล้วตัวเองมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมคืออะไรบ้างครับเท่าที่ประเมินได้
ที่สำคัญที่สุดก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองอะค่ะได้เห็นข้อดีข้อเสียยิ่งเวลาเห็นตัวเองในสถานการณ์ที่
อืม
บีบแล้วกดดันกดดันนะคะเราเลยเห็นเลยว่าแบบเออเรามีข้อดีอย่างนี้นะแต่ว่ามีหลายอย่างเลยที่ต้องกลับไปปรับปรุงไปพัฒนาหรือว่าอะไรต้องไปแบบ
อืม อ๋อ ไหนไหนขอตัวอย่างหน่อยดิคุณคุณยามเจอว่าเฮ้ยฉันอ่อนเรื่องนี้หรือฉันเด่นฉันดีเรื่องนั้นเท่าที่เท่าที่แวบๆในในหลายเหตุการณ์ที่เลวร้ายเนี่ยคุณเห็นอะไร
ศึกษามากขึ้น
ในตัวครับ
หนึ่งในข้อที่แยมต้องกลับไปปรับปรุงนะคะแยมรู้สึกว่าแบบพอทุกคนเนี่ยกล้าพูดกล้าเถียงที่ที่พูดไปก็คือเรารู้สึกว่าแบบ
อืม วัฒนธรรมไทยเราด้วยไหมเราเป็นคนไม่ค่อยเถียงว่า
ใช่ บางครั้งก็ไม่ค่อยกล้าพูดออกความเห็นยิ่งเวลาแบบเขากำลังทะเลาะกันอยู่อารมณ์ก็ขึ้นตลอดทุกคนก็ทะเลาะกันตลอด
อ๋อเออ อืม
เราก็รู้สึกเหมือนแบบกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะแบบออกความเห็นแต่อย่างนี้เราต้องปรับตัวเร็วมากอะค่ะ
เรื่องบางเรื่องถ้าเราไม่พูดมันกลายเป็นแย่กว่าเดิม
ใช่ถ้าเราไม่พูดนะเราก็เสียเราก็เราเรียนรู้เร็วมากเลยถ้าเราไม่พูดนะ
อืม
คนที่เสียก็คือเราเพราะเราก็โดนไล่ออก
อืม
แล้วบางครั้งเรามีไอเดียที่แบบค้านกับคนอื่นเราก็ต้องพูดไปเพราะว่าไอเดียเราก็มีเหตุผลเหมือนกันเราก็มีไอเดียดีเหมือนกันถ้าไม่พูดไปนะเราจะเสียเปรียบ
อืม อันนี้เป็นจุดอ่อนของคนไทยบางอย่างนะ
ใช่เราก็
อ่าอาจจะอาจจะเกี่ยวกับขนบเราเป็นอย่างนั้น
อืมแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าแบบ
อ่า
อย่ากลัวความล้มเหลวเพราะคุณชาตรีพูดตลอดเลยว่าความล้มเหลวนี่เป็นอาจารย์ที่ดีที่สุดเขาสนับสนุนให้ทุกคนท้าทายตัวเองผลักตัวเองแบบเสี่ยงเวลาเราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ให้กล้าเสี่ยงเงี้ยเหรอ
ให้กล้าเสี่ยงอย่ากลัวผลลัพธ์อะค่ะถึงแม้เราล้มถึงแม้เราจะประสบถึงประสบความสำเร็จหรือเปล่าก็ อย่าไปกลัวอย่างน้อยเราต้องพยายาม แล้วอีกข้อคิดหนึ่งที่แยมว่าสำคัญมากก็คือ
อืม
อย่าให้ความกลัวมาขัดขวางการตัดสินใจเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราต้องมีความกลัวความไม่มั่นใจอยู่แล้วเรายิ่งเจอสถานการณ์ที่กดดันกดดันนี่แน่นอนความกลัวนี่ มานำเลยอะค่ะแต่ยังไงเราก็ต้องชนะมันให้ได้แล้วเราก็ต้องแบบ
อืม
หาความกล้าให้ได้ถึงแม้จะมีความกลัวแต่ยังไงเราก็ต้องเดินผ่านมันให้ได้
อืม
แล้วพอกลับมาใช้ชีวิตจริงเราก็เอาข้อคิดพวกนี้มาด้วยเรารู้สึกว่าแบบเรามาทบทวนทุกอย่างเลย
คุณต่างไปไหมจากการก่อนไปแข่งขันกับการกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง
รู้สึกต่างกันนะคะรู้สึกเราแบบ ทุกอย่างที่เราจะตัดสินใจเนี่ยเราต้องมากลับมาทบทวนว่าเฮ้ยเราใช้ความกล้ากล้ากลัวกลัวตัดสินใจหรือเปล่าเราตัดสินใจเพราะอะไรมันทำให้เรารอบคอบมากขึ้นกล้าเสี่ยงมากขึ้นเรารู้สึกเป็นคนที่แบบ กล้าลุยมากขึ้นนะคะ
อืมไม่กลัวการล้มเหลว
แล้ว ใช่รู้สึกล้มเหลวก็โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ลอง
คุณปลายแปลว่าบุคลิกที่ที่จำเป็นอย่างยิ่งอย่างหนึ่งก็คือตัวคุณชาตรีเองจะต้องสร้างอะไรบางอย่างเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้อีกสิบหกคนได้เห็นว่าคุณจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างนั้นใช่ไหมตัวคุณชาตรีเป็นไงในมุมมองที่คุณปลาย
จากที่
รู้จักกันมานานอยู่เนี่ย
เขาเป็นคนที่เหมือนอย่างที่ว่าเลยคือแบบไม่กลัวที่จะต้องแบบ ล้มเหลวเพื่อที่จะเหมือนกับลุกขึ้นมาใหม่แต่ว่าตราบใดที่หัวใจของความเป็นนักสู้นะมันยังอยู่ข้างในอ่ะเขาจะพร้อมลุกเสมอแล้วเขาจะเป็นคนที่ว่าเขาจะ
อืม
tough กับคนที่ทำงานนะเขามากเขาจะไม่ชอบคนที่อย่างเช่นไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่มี conviction ไม่มีความกล้า
อืม
แทนที่จะจมปลักอยู่ปัญหาแต่คุณต้องแบบไปสู่ทางออกและไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ต้องมีหัวใจของความเป็นนักสู้ที่มันเป็น
อืม
ดี เอ็น เอ สำคัญอันหนึ่งของคนในองค์กร ONE Championship เลยก็ว่าได้เพราะคนในองค์กร ONE Championship เนี่ยหลายคนเนี่ยก็มีbackground มาจากคนที่ชื่นชอบการเล่นกีฬา บางคนเป็นนักสู้ด้วยซ้ำที่ผันตัวเองมาเป็นผู้บริหาร คุณชาตรีก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ดี เอ็น เอ ที่เขาถ่ายทอดในรายการนี้หรือในตัวขององค์กร ONE Championship เนี่ยมันเป็นมันเต็มไปด้วยส่วนผสมของความเป็นนักสู้ ความเป็นนักธุรกิจ แล้วก็ความเป็นผู้นำสมัยใหม่ในยุคของเป็น Startup Leader ผสมผสานกัน
คุณปลายการถ่ายทำจริง ๆ จบสิ้นไปแล้ว เรารู้ผลแล้ว ผมไม่รู้นะ คุณปลายอาจจะรู้
ผมก็ยังผมก็ยังไม่รู้ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรารู้คนเดียว <laughs>
<laughs> ผมกำลังจะสอบถามว่าเท่าที่ได้คุยกับผู้ผู้ทำทั้งหมด เพราะผมไม่รู้ว่าฝั่งไทยจะทำอะไรด้วยบ้างหรือไม่เนี่ยเขาพอใจในสิ่งที่วางแผนไว้แล้วสิ่งที่ได้รับจากการทำงานทั้งหมดเป็นไปตามที่ต้องการหรือไม่ครับ
เป็นไปตามที่ต้องการครับก็เป็นเราก็ตื่นเต้นกับโปรเจกต์ตัวนี้มากว่ามันก็เป็นเหมือนกับรายการ
อืม
format น่าจะเป็นแรก ๆ เลยที่เอาส่วนทำให้เกิดส่วนผสมแบบนี้เกิดขึ้นมาได้เป็น
ครับ
business reality ที่จะดูไม่น่าเบื่อ แต่จะเห็น action ที่เยอะมาก ดราม่าความเข้มข้นทุกอย่างเนี่ยมีหมด แล้วก็รวมไปถึงกันนั้นมันจะมีได้ข้อคิดหรือแบบพวก business lesson ที่จะได้จากทั้งทางคุณชาตรี
อ๋อเป็นความรู้ด้วยเนาะ
แล้วก็เป็น business leader จากทั่วโลกที่เป็นเหมือนกับเจ้าของ
ครับ
ซี อี โอของแบรนด์ชั้นนำที่มาเป็นผู้ที่ปรึกษา
ที่มาเป็นที่ปรึกษาให้
แล้วก็
อ่า
มาให้โจทย์ในการแข่งขันเนี่ยในแต่ละตอนแต่ละตอนเนี่ยที่จะมีความเข้มข้นมาก
จริงๆวันที่เราออกอากาศวันนี้เนี่ยมันมีการเผยแพร่ไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะติดตามชมได้ใน Line ที วี
ใน Line ที วีนะครับ
เอเอ็กซ์เอ็น
แล้วก็ช่อง เอเอ็กซ์เอ็นนะฮะอยากจะ
แล้วก็เอ็กซ์ เอ็นครับ
เอเอ็กซ์เอ็น จะเป็นภาษาอังกฤษไลน์จะ
Line ที วี จะเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
ครับแล้วแต่ท่านจะเลือกเลยครับลองไปชมดูอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมในฐานะคนที่อยู่ในนั้น
เอออยากจะชวนทุกคนให้มาดูรายการแล้วก็มาเชียร์แยมนะคะ
ได้แรงบันดาลใจจากการไปร่วมรายการแล้วเออลองเล่าสิ
ได้แน่นอนคือพอกลับมาเราก็รู้สึกพอเราก็อยากทำมาตั้งนานแล้วอะแต่พอเราไปเห็นเรามีแรงบันดาลใจจากผู้แข่งขันจาก
ฮะ
ซี อี โอ จากคุณชาตรี เรารู้สึกว่าเราจะรออะไรอยู่ ตอนนี้เราก็เริ่มวางแผน
อ่า
เริ่มทำแผนธุรกิจแล้วว่าจะเริ่มเลยอะค่ะ ตอนแรกว่าจะรออีกสักสามปีอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มก็เริ่มดำเนินอาการแล้ว
อืม
ก็เริ่มจะมาทำมีเดียของตัวเอง
อ่า
เราอยากทำสื่อที่แบบ เล่าเรื่องที่คนมองข้ามอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นกระบอกเสียงให้คนตัวเล็กๆที่ไม่มีเสียงของตัวเอง
อืม อืม
ตอนนี้เราก็มีแรงบันดาลใจพิเศษที่แบบจะมาลงมือทำจริงๆอะค่ะ
อืม เชื่อว่าท่านที่ชมอยู่ก็น่าจะได้ได้แง่คิดบางอย่างที่จะไปเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ให้สู้กว่าเดิมก็ได้
ใช่ค่ะ
ให้แข็งแรงกว่าเดิมได้เช่นกัน
ค่ะ
นะฮะคุณปลายครับอยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมบ้างครับ
ครับก็อยากจะฝากติดตามรายการ The Apprentice One Championship Edition นะครับทุกๆ คืนวันพฤหัสตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับในทาง
ครับ ทุกคืนวันพฤหัส
Line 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 ที วี เราจะออกจริงๆ
อ่า
จะออก เอ็กซ์ เอ็น ก่อน
ครับ
ในในหนึ่งหนึ่งคืนก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็รายการนี้ก็คือเป็น
ครับ
เป็นรายการที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เรียกว่าถูกสตาร์ทโดยคนไทยที่ไปสู่ระดับโลกที่ไม่ได้เป็นแค่ในรูปแบบของกีฬาเพียงเดียวแต่กลายเป็น entertainment ที่เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งมากว่ารายการนี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้องค์ความรู้แก่คนรุ่นใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็คนที่อยากจะคิดอยากจะเหมือนกับ success ในธุรกิจของตัวเองในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ฝากไว้กับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือรายการที่น่าจะเป็นประโยชน์และเป็นทั้งสาระและความบันเทิงให้กับท่านผู้ชม นี่เป็นหนึ่งในรายการดีๆ ที่เมื่อเมื่อมีมาก็อยากจะชวนกันไปชมให้เกิดประโยชน์ ขอบคุณน้องปลาย ขอบคุณน้องแยมหรือน้องเทล่าด้วยนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมาก
มากนะ
มากครับขอบคุณคร
ค่ะ
ครับ
ขอับคุณค่ะ
บครับ